สวัสดีค่ะ บรรยากาศยามเย็นๆ เวลา 5 โมงเย็นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เทพื้นเสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วจ้า รอช่างปูกระเบื้องนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวก็ปูกระเบื้องค่ะในจุดนี้ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วจ้า เสร็จเรียบร้อยนะคะ แม่แม่ FC เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า วันนี้น้องอุ๋งอิ๋งจะออกไปงานนะคะ น้องจะไปงานร้อยเอ็ดค่ะ น้องเตรียมตัวเรียบร้อยแล้ว ติดตามไปชมน้องที่ร้อยเอ็ดนะคะ น้องกำลังออกเดินทางจ้า อันนี้ทำความสะอาดนะคะ กระเบื้องที่ปูนที่มันเปื้อนปูนที่ช่างทำนะคะ ทำความสะอาดให้แม่หน่อยก่อนจ้า ก่อนจะเลิกงานนะคะ นี่ก็ทำความสะอาดให้แม่หน่อยก่อนค่ะ ทำความสะอาดให้เรียบร้อย สะอาดสะอ้านในตานะคะ ขอบคุณทุกแรงใจ ขอบคุณทุกคำติชมนะคะ สนใจจะทำบ้านกับศรีสะเกษสร้างบ้านติดต่อได้ที่ศรีสะเกษสร้างบ้านนะคะ ทีมงานนี้จ้า บรรยากาศเย็นๆนะคะ จ้า เสร็จแล้ว อันนี้กระเบื้องค่ะ กระเบื้องวันนี้ ช่างกระเบื้องกลับแล้วนะคะ ช่างจะกลับบ้านแล้วค่ะ เย็นแล้ว ฝากผลงานด้วยนะคะ คุณแม่แม่พ่อพ่อ FC ทุกคน ฝากผลงานศรีสะเกษสร้างบ้านไว้ในอ้อมกอดด้วยจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีบรรยากาศยามเย็นๆนะคะ สวัสดีค่ะ